เห็ดครับ ดูสิครับ น่ารับประทานไหมครับ ถ้าเกิดใครเคยดูโดเรมอนนะครับ ตอนที่โนบิตะเอาเห็ดไปเผากิน ตอนที่ภูเขาจำลองนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยดูนะครับ แต่มันน่ากินครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สมัยตอนเด็กๆครับ อ่านโดเรมอนครับ แล้วก็เห็นเขาแบบว่ามีตอนหนึ่งอะที่แบบ พ่อโนบิตะกับโนบิตะไป แบบภูเขาจำลองอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็มีเห็ดเอามาเผากินครับ ผมก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า ผมจะต้อง ได้กินแบบนี้บ้างนะครับ ก็เลยไปซื้อเห็ด แมคโครมาครับ ราคา 49 บาทนะครับ เขาเรียกว่าเห็ด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนี่ฉลากนี่แหละครับ เห็ดนางรมหลวง น้ำหนักสุทธิ 500 กิโลนะครับ เดี๋ยวใช้ หม้อทอดน้ำมันไร้น้ำหม้อทอดไร้น้ำมันนี่นะครับ ลองทำดูนะครับ แต่ซื้อเนยมาด้วยครับ ทาเนยแล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ เอาเห็ดใส่แล้วเดี๋ยวมาจิ้มซอสหวานซอสเค็มอะไรกันแล้วแต่นะครับ มีทาเกลือโอ้โหน่ากินมากเลยครับเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยครับ ดูเห็ดนะครับ จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้อีกแต่ในเรื่องโดเรมอนน่ะมันเป็นขนาดประมาณนี้อ่ะผมก็เลยไม่อยากซื้ออันใหญ่มา แต่ถ้าเกิด คราวหน้าเจออีกอาจจะซื้ออันใหญ่มาลองทำดูนะครับ เห็ดกับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ทาเนยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอดูหม้อก่อนครับ นี่ครับเป็นไงล่ะ เราเตรียมฟอยล์ครับ ฟอยล์นี้ซื้อมา 91 บาทนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาลอง บนนี้บนตะแกรงนี้นะครับ ก็เตรียมมีดเตรียมเนยนะครับ เตรียมเขียง แล้วก็ นี่นะครับที่ทาเนยนะครับ เดี๋ยวจะทาลงมาที่เห็ดนะครับ เตรียมเขียงแล้วก็ สายไหมแล้วก็กาแฟอันนี้คือกินไปด้วยทำไปด้วยนะครับ จะได้ผ่อนคลายไม่เครียดนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรแล้วที่สำคัญก็คือ เตาทอดไร้น้ำมันของทีฟาวรุ่นนี้นะครับ FX 1000 ถ้าผมจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โหมดอะไรดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใช่ครับ ทา เนยลงบนเห็ด แบบนี้นะครับ เนยมันแข็งอ่ะ มันก็เลยทาแล้วก็เป็นก้อนๆหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เรากินเองและเป็นการลองผิดลองถูกดูนะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างเดี๋ยวผมขอ ดกกาแฟนิดนึงครับ เพื่อสร้างความคึมอกคึมใจนะครับ อร่อยครับ เป็นกาแฟ G7 ครับ แบบนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันถูกช่วงเนี้ย คือ เราสามารถ ซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับทีนวัน ตอนนี้ลองไปดูนะครับที่ อะไรบิ๊กซีนะครับซื้อได้ที่บิ๊กซีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ ผมลองแบบเบสิกก่อนแล้วกันนะครับ180 องศาครับ นาน5 นาทีนะครับหมุนไปเลยครับ5 นาที แล้วก็180 องศานะครับใครที่ไม่เคยใช้หม้อทอดน้ำมันไร้น้ำมันรุ่นนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับระบบลานครับเวลาเราหมุนในปุ่มส้มๆเนี่ย หมุนเสร็จคนขายบอกว่าอย่าหมุนคืนนะครับ นึกออกไหมครับก็คือมันจะค่อยๆติ๊กตอกติ๊กตอกไปเองอ่ะคือมันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไอ้ตรงลานเนี่ยมันเหมือนเราไขลานอะไรสักอย่างของเด็กเล่นนาฬิกาสมัยก่อนอ่ะมันก็จะค่อยๆคลายลานออกมาดังนั้นไม่ว่าเราหมุนไปเท่าไหร่ เราก็ปล่อยไปเลย ถ้าเราไม่อยากใช้ไฟเรา อยากให้มันหยุดทำงานเราดึงปลั๊กออกแทนนะครับอันนี้คือเป็นความเข้าใจของคนขายนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะถูกแหละเพราะว่าเราไปฝืนมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะอันนี้คือคิดเองนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ด้วยความร้อน80 องศานาน5 นาทีนะครับผมดูแล้ว ยังไม่หอมยังไม่ได้ครับจะคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ยังแข็งดิบอยู่นะครับ คือมันแข็งก็แข็งอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าดูแล้วมันยังไม่เกรียมนะครับยังไม่น่ารับประทานเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปอีก5 นาทีนะครับ ด้วยความร้อนเดิมนะครับ หมุนไปครับให้ถึงเลข5นะครับ เอาเป็น6เลยแล้วกัน6 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เรียบร้อยครับผ่านไปทั้งหมด เวลารวมทั้งหมด11 นาทีเพราะว่าตอนแรก5แล้วนี่ก็อีก6นะครับเราก็จะได้เห็ดแบบนี้นะครับ ดูสิครับ สีเหลืองน่ารับประทานนะครับ หอมกรุ่นนะครับ เหมาะสำหรับที่จะ ทำไว้ กินเล่นๆก็ได้นะครับหรือจะกินกับข้าวหรือว่า กินให้มัน อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อนนะครับ มาลองชิมดูนะครับเห็ดย่างเนยนะครับด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันทอดไร้น้ำมันดีกว่านะครับไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ลองดูรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ร้อนมากครับ หอมเนย อร่อยเลย ถ้าใส่ไปอีกสัก 2 นาทีจะดีกว่ามั้ย อยากให้แห้งกว่านี้นิดนึง แต่ยอมรับครับว่าอร่อยจริงๆครับ เดี๋ยวผมใส่อีกสัก 3 นาทีแล้วกันนะครับ ให้น้ำมันออกไปเยอะกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับ มันยังไม่ติ้งแต่ว่ามันหยุดไปก่อน ซึ่งอันนี้ผมไม่เข้าใจ อาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิมันถึง 180 องศาหรือเปล่า มันร้อนจัดเกินไง เพราะเราตั้งไว้ที่ 180 เป็นไปได้นะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่เป็นไปได้ครับ คราวนี้เราก็ได้เห็ดคล้ายๆเห็ดย่างเลยนะครับ แต่เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแทน กินคู่กับเครื่องเคียงนะครับ แค่เกลือนิดหน่อยก็พอครับแค่นี้ นี่คือถ้วยเกลือนะครับ หรือใครจะเอามาโรยไว้เลยก็ได้นะครับ ลองกินดูนะครับ